สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปวิ่งมานะคะ เหนื่อยมากนะคะ เหงื่อออกเยอะมากนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครก็ตามที่อยากที่จะลดน้ำหนักหรือกระชับสัดส่วน หรือว่าอยากให้น้ำหนักลดลง หรืออยู่ในช่วงของการอยากลดน้ำหนักนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็แนะนำให้นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดูแลการทานอาหารของมันของทอดของหวานลดลงนะคะ กินอาหารที่ดีแล้วก็มีไฟเบอร์ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็กินอาหารที่เป็นพวกผักผลไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่น ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูเซโนเองนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นอกจากจะมีสารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ได้แก่สตรอเบอรี่แคนเบอรี่นะคะ แล้วก็บลูเบอรี่แล้วก็ยังมีนะคะ ส่วนผสมของสารสกัดจากชาเขียวนะคะ วันนี้น้ำหนึ่งมานี่นะคะ ทานชาเขียวด้วยนะคะ นี่ในตัว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูเซียโนเองนะคะ ก็มีสารสกัดจากชาเขียว รู้ไหมคะว่าสารสกัดจากชาเขียวเนี่ยเขามีส่วนช่วยในกระบวนการของการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ดึงไขมันเอามาใช้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยทำให้ร่างกายเรานะคะ เขาเรียกว่าปรับสมดุลร่างกายเรานะคะให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่ดีขึ้นนะคะฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูเซียโนนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดองค์รวมนะคะ ที่สกัดจาก ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะมีชาเขียวช่วยเผาผลาญพลังงาน เปลี่ยนไขมันไปเป็นพลังงานด้วยนะคะ วันนี้ไปเลยนะคะ วิ่งมาเหนื่อยมากเมื่อกี้เดี๋ยวขอเติมพลังงานนะคะ ด้วยชาเขียวนะคะ อันนี้ชาเขียวไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ นี่นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูเซโน